ฟังหนูมันคือบ่ขึ้นน่ะ
ฟังอ่านไม่ขึ้น
สวัสดีนะคะ อาจารย์
สวัสดีอาจารย์พีมนะครับ อาจารย์พีมก็เป็นคนอุดรที่อยู่สารคามบ่อยมากจะไปยังสารคามไปดูครับ
อ๋อแล้วก็อาจจะมีอหย่างอยู่นั่นน่ะล่ะ
ก็จริง
พี่ระเบิดบอลเหรอ
แม่หนูว่าไไปเตะบอลอยู่อยู่ร้อยเอ็ด
แทบจะไม่ใช่นักร้องแล้ว
เป็นนักบอลเดินสายแล้วเนี่ย
อยู่ที่นู่นหนาวหรือยังคะ
หนาวเนี่ยว่าเปิดแอร์เย็นก็เลยหนาว
หนาวว่าอาบน้ำมันวะ
อาบรู้อาบเป็นหนาวว่าไอ้เดี๋ยวว่าอาบ
หนูอาบแล้ว
อาบตอนไหนตัวเห็น
โอ้ยเป็นมา
เอาโอเคโอเคเออที่เลยไอพี่ระวังเรามาจอบกันนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
เป็นจังไดช่วงนี้ไปมีงานแบบ
มีอยู่ค่ะแต่ว่ายกเลิกแล้วค่ะ
โอ้น่าเสียใจจัง
มันเลื่อนนะมันจัดไม่ได้หรอก
จะสิวางเลยเนาะมันมองยากเลยแนวมันแต่เราก็สามารถทำสตรีมมิ่งไล่ได้นะเราทำสตรีมมิ่งไล่ได้นะ
streaming live
เออ
ขอโทษได้บ่ล่ะ
ได้ไม่เคยเขียนหรอก
โอ้พี่ลำเพลินหนูขอเพลงนี้หน่อยได้ไหมคะ
เอาไปเลยครับ
<laughs> ยังไม่พูดเลย
เพลงอย่าง
เพลงมัน
ไปสอบเพลงกับไปสอบไปสอบลองเพลงไปสอบกับผู้ใดเนี่ยคือหลายคนเลย
กับนักดนตรีสิ
อ่าบางทีใคร
อะไรล่ะ
ใคร
เอานักดนตรีวงใหม่หนูบ่รู้จากเพื่อนเพื่อนมาแต่คนละจังหวัดพุ่นน่ะ
อืมนักร้องเลยเป็นไหนนักร้อง
นักร้อง นักร้องก็พี่แม็กไง
อืมโอเคนะดีดี
อะไร
ก็ดีกินของไปก่อน
กินแล้วค่ะ นี่ล่ะ
ไอ้บอก
ค่ะ
ไอ้ไปกินแล้ว
เน็ตพี่หรือเน็ตหนูมันไม่ดีเนี่ย
เน็ตโนนั่นแหละไม่ดีเน็ตพี่มันดีอยู่แล้ว
เน็ตพี่นั่นแหละ
อาจารย์แดดแล้วมันนัวอย่างนั้นอันอาจารย์แดด
มันเศร้าข่างไปค่ะ
มันเศร้าข้างแล้ว มันเศร้า
โอ้ย ทำไมมันค้าง ทุกคนคะ
อาจารย์แดดแล้วไม่อย่างนี้อาจารย์แดดเนี่ย เราเป็นแดดนี่เบลอาจารย์แดด
เราเกิด จวดคือเก่าเหรอ
จวดแบบเด้
<laughs>
ฮะ
ช่วงนี้อาจารย์ออดิชั่นนักร้อง ค่ายข้าวสารแลนด์
เฮ้ยเขาไปสมัครบ่
นึกว่าสิไปออดิชั่นอยู่
ออดิชั่นเป็นอหย่าง
เป็นนักร้องนี่แหละ <laughs>
ตั้งวงใหม่บ่
แบบใดเนี่ย
เอาก็เป็นนักร้องก็ตั้งวงไง
ตั้งวงอะไร คุยกันไม่รู้เรื่อง
ก็คุยรู้เรื่องมันนี่ล่ะก็ออดิชั่นฟังไง
หนูบ่เข้าใจอ่ะ
บ่เข้าใจหยัง
บ่เข้าใจอ้ายนั่นล่ะ
เอาไปคือสิบ่เข้าใจ
<laughs> ไม่ได้ยิน
บ่ได้เว้าสิได้ยินได้จั่งใด
<laughs>
ยังไม่พูดเลย
หนูว่าจะถามอะไรวะหนูว่าสิถามอีหยัง
อืม
ลืมแล้ว
ไอวี่แล้วว่าไงไอวี่ <laughs> ไอวี่มันเราคือมีเวลามาเบิ่งเฮาอ่ะ
ป้าดวันนี้พี่วีทำไม เขามาเปย์พร้อมติ
เอามาคุยกันนะ แต่ร้องเพลงให้ฟังฟังไหมล่ะ
ฟังค่ะ
ชอบฟังพี่ร้องเพลงไหม ฮะ
<laughs> เป็นยังต้องแทรกกลาง
เอามัน ต้องธรรมดาเด้มันต้อง
<laughs> แบบวินเทจบ่
แบบวินเทจมันวินเทจช่วงนี้
อืม คุณเด้เพิ่น
นอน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 
อีกนานไหมเนี่ยเราจะมีงานแล้ว
ไม่นาน แต่ก็นาน
ก็ สิโด
มันเป็นแบบว่า
แบบไหนเขาบอกที่ล่ะ
เอา <laughs> ไม่มีอะไร เอาเพลงแบบเก้าศูนย์น่ะ
เราใกล้ เรา งานเราใกล้จะมีงานแล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหรอ โอ้ยอีตาไม่เพี้ยนนะ
เอากีตาร์หนูบ่ <laughs>
อันที่ล่ะ ได้ไปเอาอยู่ออฟฟิศเดี๋ยวว่าล่ะ
ไม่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 
เอาเป็นอย่าง
<laughs> เอาดี
แบบนึงที่ล่ะ บ่ดีแต่บ่หาหาหานี่เอา
ได้ค่ะ
โอ้
เอา
เสียงคุยเรียกนางบ่ล่ะเคยฟังบ่เสียงคุยเรียกนาง
ไม่เคยค่ะ
อืมบ่เคยนะ
หนูบ่รู้ถ้าหนูได้ฟังหนูจั่งสิคิดออก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ทดสอบให้ฟัง ไอ้ทดสอบให้ฟัง มัน มีอยู่ เสียงคุยครวญหวนมากับลมนะ
อ๋อ
อืมอ๋อนี่หูบ่เนี่ย
รู้
ฮะ
<coughs> เคยฟังอยู่ค่ะ
ไฟหลายวะเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งหลายครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาใหม่สิ <laughs>
สวัสดีค่ะ
เออ
เอียง
<laughs> บ่รู้อ่ะ
บ่รู้สิเป็นจั่งใดก็ต้องรู้
พี่ลำเพลินพูดแบบบ่อยนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่มีอะไร <laughs>
จริงๆนะคะ
ฮะ <laughs> พี่ลำเพลิน
อืมอย่าผีอย่าผีเง่าอะไรแม่ล่ะ
อะไร <laughs>
อืม อะไรง่วงแล้วเหรอ
ไม่ หนูเรียกเฉย
หืม
ๆ เรียกเฉยๆ
มันต้องมีอหย่างแม่คนอื่นกัน
<laughs> เอา เอิ้นกันบ่มีหยังก็ได้เดะล่ะ
มีมันต้องมี
มันบ่มีก็ได้
มีมันต้องมีไหม
<laughs> <laughs>
เราสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามานะครับผม พี่น้อง
พี่วียังไม่ไปเลยนะพี่
ไอวี่อยู่นี่บ่เราทักเราเราเคลื่อนนี่บ่เป็น เหมือนเราเปิดบ่เป็น
<laughs> ต้องมาส่งดอกกุหลาบให้หนูอยู่ว่าหั้น
เออเราเราเราก็ส่งดอกกุหลาบมาอยู่
<laughs> พรุ่งนี้ไปไหนคะ
พรุ่งนี้พี่อาจจะไปไม่รู้ เรื่องของ
เอาไปเตะบอลบ่
มันไม่มีแฟนก็เหมือนเพลงที่มีแค่ทำนอง <laughs> ไอวี่แล้วว่าออกบ่ได้นะสูไอวี่เจ้าคือบ่อันข้อเอามาหาข่อยแหน่
<laughs>
<laughs>
มันนั่นเฮ็ดสามคนขึ้นจั่งใดคะ
เฮ็ดได้นะเราก็เฮ็ดกับผู้สาวเราดูอยู่ไอวี่อะ
อ๋อ แต่ว่าเฮ็ดกับเรานี่เฮ็ดเฮ็ดกับน้องนี่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ แต่ว่าเฮ็ดกับผู้สาวนี่ก็เฮ็ดถนัดน่ะนะเออ
อืมเฮ็ดฟัง อันนั้นซุมื้อนี้
<laughs>
อืมได้เบลมีถ่ายรายการบ่ช่วงนี้
มีค่ะ บอกได้ไปวะ
ทำไมจะไม่ได้
ไม่รู้ ถ่ายเพชรคู่เพชรค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
คู่กับใคร
คู่กับคุณแม่ ยังไม่บอก แต่ว่าเป็นศิลปินแบบรุ่นใหญ่อ่ะ <laughs>
เพชรคู่เพชร
ค่ะ
อืมไอ้กับเพชรคู่เพชรคือกัน
อิหยังอะ
ไอ้ก็คือไปเพชรคู่เพชรคือกัน
ไปวันไหนคะ
ไม่บอก
เอ้า
เอาน้ำไปเนี่ย
อาบแล้วไม่ได้นั่นล่ะบ่อาบน่ะ
ไอ้ไอ้อาบแล้วเมื่อวาน
เอาก็มื้อนี้น่ะ
ไอ้อาบแล้วเมื่อวานวันนี้ก็เดี๋ยวคิดว่ากันมาสิอาบ
อย่าหาตั๋วพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ตัวเดียวล่ะไอ้วีเราคือบอมาอั่นข้อน้ำห้องสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ไม่พี่หรอก <laughs>
มือว่าเราเพื่อนคือบอกเลยเบลมาหน่อยอีกนึงโอ้ยมาจากไหนเนาะเบลกับเบลก็มีงานมันบ่ล่ะ
มื้อวานนี้หนูซ้อมค่ะ
ซ้อมเนี่ย
ซ้อมคอนเสิร์ตค่ะ
ไปไทยซ้อมคอนเสิร์ตไปไส
ไปบึงกาฬแต่ว่าเลื่อนแล้ว
เลื่อนแล้วมันบ่มันไปบ่ได้บ่ช่วง
<laughs> แม่นค่ะ
อืม มันไปยาก
โอ้หนูบ่อยากไปฉีดวัคซีนน่ะ
ไป เอออันตรายช่วงนี้ก็มีแฟนคลับมีหยังเพิ่นบอกแต่เราก็ต้องฉีดอะอาชีพของเรามันก็ต้องฉีด
หนูฉีดเข็มแรกน่ะแบบหนูเป็นไข้เลยเดะมื้อแรกแล้วก็ยกแขนบ่ขึ้นพร้อม แล้วเข็มสองหนูจะเป็นจั่งใด
พี่ปุ่มว่าพี่ปุ่มสิจ้างว่าซั่น
จ้างอิหยังอีก
น่าเห็นใจศิลปินนะครับมัน
ใช่ค่ะ
ไปงานยากไปงานยากแรงแต่เราก็เดี๋ยวมันก็ผ่านผ่านไปใส่คำนี้มาเป็นเกือบสองสามปีแล้วแต่ที่จริงแล้วเราเคยไปงานพร้อมกันอยู่แค่งานเดียวนะที่เป็นแบบทางการนี่เลยอะ
ค่ะ
เหมือนงานอิหยังวะงานบอลลูนงานหยังอย่าง
แม่น แต่ก็แบบได้เห็นกันแค่แบบคราวเดียวจั่งซี้ แล้วก็ทุกคนก็แบบทำหน้าที่ของตัวเอง
เบลขึ้นร้องก่อนแล้วพี่ก็ร้องตามมันบอลนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมบรรยากาศแบบนั้นหายากเราเพราะว่ามันไปงานบ่ได้
ที่เราไปจับปลาน่ะเหรอ
งาน เออนั่นแหละที่เขาไปจับปลา
<laughs> โอ้โดนเหรอดิ
โดนแล้วเกือบสองปีแล้วสองปีแล้วที่ไปจับปลา
ตาเป็นอิหยัง <laughs>
บ่รู้มันเป็นแบบเบอร์เบอร์
มันเป็นแบบงึงงึงงักงักบ่ <laughs>
ร้องเพลงให้ฟังนะ
โอ๊ยหนูย้านจากหัว <laughs> มันร้องบ่ได้
ฮะ
มันสิอยากหัวมันร้องบ่ได้
เอาเป็นยังอยากไหม
เอาขนาดหนูร้องคนเดียวหนูยังขำเลย
ไอวี่เรามาแล้วสิจอยอะไรเอาเราอยู่ใส่ไอวี่นี่
แล้วเฮ็ดได้ไปค่ะ
อืมได้ลองค้นหามันก่อนเด้ออืมมันต้องได้นะต้องให้เราแบบขอมาไหม
หนูก็บ่เคยเฮ็ดเดะ
จะมีคอนแบบสิบสามสิบห้าอีกไหม
<laughs>
จัดบ่ละเดี๋ยวให้จัดบ่ละ
ทุกคนต้องไปเรียกร้องโกแดดดี้นะคะ
ให้เราจัดบ่
ใช่แล้ว
เราจัดเองก็ได้เด้อล่ะ
ได้ แต่เราต้องหามื้อที่แบบว่างตรงกันค่ะ
ก็ว่างก็จัด <laughs>
<laughs> อิหยัง เนี่ย <laughs>
คอนเสิร์ต
เป็นหยังต้องเว้น <laughs>
ว่างกับห้องกับจัดคอนเสิร์ต
ไม่ อ๋อ
อืมเอาบ่ว่างมันจัดบ่ได้
อืม <laughs>
กินข้าวปะเนี่ย
กินแล้วถามสองรอบแล้ว
เอาของเราเดี๋ยวไม่น้ำหรอก
<laughs>
โอ้ยเอากับอืมโอเคดีนะหามว่างหามาว่างมันตรงกันเดี๋ยวค่อยๆว่า
โอเค <laughs> พี่ลำเพลินไปอาบน้ำ
เออเออโอเคโอเคอะแบบน้ำมาแล้วครับท่าน
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะพักผ่อนเด้อ
เช่นกันค่ะ
บาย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 พี่น้องทุกคนครับผมจะไปอาบน้ำมาเด้อครับผมบายบายนอนหลับฝันดีมีเงินใส่สถานเด้อครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ